วันนี้ได้ขับเยเกอร์มายังครับ ขับเยเกอร์คืออะไรอ่ะน้อง เมกเหรอ เมกเล่นไปแล้วน้อง แล้วก็หลุดไปด้วย ได้ได้เรียก ได้เรียก ได้เรียกต่างโลกมาด้วย แต่หลุดโคตรเซ็งเลย ไม่ได้ไม่ได้เอาลง YouTube เลยน้อง
I will grant you purpose. I've been waiting.
โอ้อารีน่าเล่น Sorcerer Reroll มากเลยว่ะ อยากลองจัง อเมริสามดาวมาละ มีพลังใช่เหรอน้อง เชี่ย เกนชิว
Face life,
โอ้โอ้
It's hard to be humble when you've got this much sparkle.
Yes, I know you love me, but my demons say I ไม่อยากเล่นอ่ะเห็นคนเล่นแล้วอ่ะ ขอลองหาอย่างอื่นหน่อย มันมันฮึบ ฮึบ อุ้ยมีตัวอะไรดีๆไหมอันเนี้ยมีตัวอะไรเฟี้ยวๆไหมอยากอ่ะ สตาติกอ่ะ จิงเหรอ จิงไหม หยิบก่อน โอ้ยใส่ไม่ทันอีกแล้ว ชอบลืมว่าต้องใส่นี่ตลอดเลย จิงจะจวดไหม ตีเร็วสี่สิบมันมีตัวอะไรที่แบบเป็นเวทตีเร็วไหม จิง เอ พี สเกลมันสเกลตีเร็วไง
Hard to be humble.
ไม่แล้ว sniper ด้วยนี่ถ้าเราเล่น sniper sniper มันนับไหมเนี่ย Yes, I know you love me, but my demons say
Face life, dweeb.
โอ้ยหรือเคล โอ้ไม่ทันแล้วว่ะ Attack blah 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 your tactical level เชื่อมันต้องหาตัวที่มัน attack ได้ attack speed เดหรือไม่ได้ไม่ก็ได้ เอ พี อ่ะแบบ ที เอฟ อ่ะ น่าผมว่าจริงเนี่ยแหละ จริงเนี่ยแหละตอบโจทย์สุดละถ้ามันเบียวสุดแล้วโอเคครับบัดดีครับบัดดีฮอลครับบัดดีฮันนาบรูมครับ ผมลอง stream แค่บ้านม่วงนะดูนะว่าเน็ตมันจะหลุดอีกไหม อืม มีตัวอะไรใส่ชีฟอาร์คแองเก่งๆบ้างไหมเนี่ย อยากแบบอยากแบบเอา value แบบเฟี้ยวๆเลยอ่ะ
No more games.
ก็เอาอาร์คแองก่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ตัว โบนัส ability อ่ะนี่มันก็ไม่ได้แรงนะเอาตรง เพิ่งสังเกตว่าเซตนี้ไม่มี bruiser ไอ้เชี่ยอ๋อ อันนี้คือเฮอันนี้คือ bruiser heavyweight heavyweight มัน คือ bruiser อะโอเค ซายา speed นี่คือเนบายมิน บง อะไรคือมันลอยฟ้าวะ อะไรคือกะอะไรคือลอยฟ้าโซไฟเตอร์เหรอ โอ้แต่ชามโคตรแรง โอ้ยโอ้ยเหลือนี่ monster นี่ไง Magic Marksman ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยหรือว่าตัวนี้ ตัวนี้คือคำตอบ นี่ไง Magic Marksman อุ้ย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 หรือว่ามันคือคอกมาวนี่ไงผมผมเจอแล้วตัวถือ Statikk ใช่ไหมใช่ไหมหนู หนูเองใช่ไหมเราเล่นยังไงอะ Magic Monster Trainer เนี่ยเล่นไงอะ ได้ เอ พี per monster เนี่ยไอเชี่ยมันคือมันคือตัวถือ Statikk เลย มันมีตัวมันมี skill มีทั้งได้ เอ พี ทั้งได้ตีเร็วว่ะ เฮ้ยเล่นยังไงอะมันต้องเล่นกับอะไรอะไอเชี่ยมันต้องเล่นกับอะไรอะไปแล้วคอกมาวคอกมาวมันต้องเล่นกับอะไรอะ นี่แหละเจอแล้ว เจอแล้วตัวถือ Statikk เนี่ย แถวหน้ามันต้องเล่นอะไรอ่ะ bro บอลฟอร์ไลท์ปะล่ะเฮียไปหาคอมเล่นเลยปะล่ะ Now and start up each state receive care package อะไรคือ care package ก่อนน้อง ขออนุญาตหยิบนี่ บอลนุกๆเหรอ คอยรักกันน้อง พี่ขอพี่ขออันนี้ก่อนละกัน แล้วดูแล้วเราเวลเท่าไหร่แล้ววะดูยังไงอ่ะ คือไอ้เชี่ยขออ่านแบบนะ Choose to summon the best combat it gets S P after each combat you know it take down his in when your monster up gain monster uh, this spell you Monster level threeตอนนี้ level สามเหรอคอกมาเรา โอเค เวลสี่ยังน้อง มันต้องฆ่าไหมเนี่ย หรือแค่มีส่วนร่วมปะอ๋อ แค่ส่วนร่วมเลยโอ้โห มันมาแล้วว่า มันไม่ใช่เกมนี้ก็ไม่รู้เกมไหนแล้วเว้ย เกม Statikk Shiv อะมีเธออยู่เสมออะไรอะไรที่มัน support บ้างวะ Strategist ถูกปะ Strategist ฮ่าฮ่าไปก่อนเล่นยา Strategist ไปก่อนละกัน ถ้างั้นน่ะ trade อะไร support อีก Mentor เหรอ Mentor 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 let's fucking go Mentor ไป เนี่ยแหละ เจอแล้ว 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 เจอแล้วบอกได้แล้วก็คอกบาวถูกไหมไม่รู้แต่กูไปละ เจอกัน แล้วถ้ามีครั้งที่สามครั้งที่สี่นี่ไม่ควร แล้วได้ขายเทอร์มิบอลตึงๆน้อง ที่กูไม่ได้ item ว่ะ แล้วคือจริงๆไอไอไอบอลฟอร์ไลท์กับ Monster Trainer มันไม่ได้มันไม่ได้ไอ้นี่ด้วยกันอ่ะ มันไม่ได้ไอ้นี่ด้วยกันอ่ะ มันต้องเป็น trade bond ถึงว่า trade พิเศษไม่นับ มันก็ไม่ได้อ่ะ แล้วคือหยิบมามันก็เรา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 เสียสล็อตไปช่องหนึ่งเพราะเราต้องใส่คอกมาแต่ฉันจะภาวนาอยากได้ space เนอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาโหดและโหดและโหดแน่น้อง แล้วใครแทงอ่ะ อ๋อนี่มีจาวานว่ะโอ้ยต้องโลเจ็ดให้คิดจาวานเหรอนี่มีใครเล่นยังไม่รู้ แต่ขอญาตขอญาตเล่นเลยนะฮะฟูขายได้ใช่ปะขายแล้วอันนี้ออก ไปอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหูมันมันไม่มีอะไรที่มันจะบอกมาก่อนดีแล้วเว้ย ตัวถือ Statikk Shiv แล้ว แล้วตัวที่มันถือแบบเนี้ย น้อง ไอ้เชี่ย Search หกสิบหก Search หกสิบหก ไอ้เชี่ยมันจะมีอะไรบอกกว่าอีกวะ มันมีอะไรบอกกับกับกับอันนี้อีกเนาะอ่ะไม่มีแล้วไอ้เชี่ยช็อตอะเอาแบบช็อตหายทั้งบอร์ดอะมันไม่มีแล้วเว้ย ไป ไปปิกาจู
Pokemon!
เหมือนตัวอะไรในโปเกมอนเนาะหูยช็อตช็อต <laughs> แถวหลังไม่ได้เล่น เฮ้ย มาจริงนะเนี่ยน้อง มาจริงนะเนี่ย อีกตัวใส่ให้ใครดี น่าจะจาวานเหรอมั้ง เชี่ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย เชี่ยมันของจริงนะเว้ย ของจริงนะเว้ย If the champion start combat alone in its role gain healing from all source มี heal ไหมโอเค ไม่มีงั้นหยิบอันนี้ปึ๊บปึ๊บ Stand alone stand alone ได้เลยครับ bro let's fucking go ขอร้องเน็ตอย่าหลุด ขอร้อง ผมขอแค่นั้นแหละ เน็ตอย่าหลุด เพราะว่าฉัน เพราะว่าฉันได้แล้ว ได้สุดยอดคอมมาแล้ว ตอนเนี้ย สุดยอดคอมเนี่ย เวลอะไรน้องเวลสิบห้ายัง พัฒนาร่างหรือยัง พัฒนาร่างหน่อยลูกมา พัฒนาร่างหน่อยลูก โอ้ยอะไรอะอะไรคืออะไรที่มันกระโดด stun ปะโอ้ได้อยู่นะ ขอแค่บอร์ดถึกกว่านี้ไว้บอร์ดถึกกว่านี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 กูอ่าน กูอ่านไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย Mentor gain all bonus and upgrade their ability Other ally gain nothing เอาโอเค มันไม่ buff มาดิทั้งนั้นน่ะ เอาเอา Mentor มันไม่ได้ buff นี่ โอเค งั้นเอาอะไรดี โอ้ยชีตเอาอย่างงี้มันเล่นสี่ไม่ได้อะดิ นี่ก็เล่นสี่ไม่ได้อะดิ bro ไม่รู้เหมือนกันช่างมันก่อนโลก่อนอะไรอ่ะ โอ้ไม่ได้นี่หว่า มีอะไร support อีกไหมเนี่ยเฮียไม่รู้เลยว่าบอร์ดไปบอร์ดไม่เป็นเลยว่ะ มันเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วว่ะดิ bro อยากได้ที่มัน buff attack speed อ่ะ อันนี้ไม่น่าจำเป็นนะ พวก damage แอมไม่น่าจำเป็นนะ อันนี้ก็ได้ อยากฮิตไวๆ อันนี้ก็ได้นะ อืม ไปแล้วหยิบแบบไม่คิดแล้ว Let's fucking go มาแล้ว โอ้นี่ทำอะไรได้วะ Non plant อะไรเกณฑ์โอเค แบทชั่นสักสองไป แบทชั่นสักหน่อยไป ผมว่านะ แล้วเราบังคับเล่นไรซ์อยู่แล้ว เพราะไรซ์จาวาน is so fucking good right and bye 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 โอเค มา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  มากำลังมา มันคือ Embassy โอ้ย แล้วมันมาสองตัว ไม่น้อง แต่ว่าสี่เล่นสี่แล้วมัน Archer Ally gain nothing อ่ะ เราอยาก buff ฮอกมากเลยน้องแป๊บนะ Don't mind if I do. Let's fucking go. This game is so good. This game is good, right? Yeah, let's fucking go. อู้อู้โอ้โห มาดิ จี จี รอ เจอ เจอกูช็อต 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 กูบอกเลย ฉันชง ฉันชงคอกเมาฉันเต็มที่แค่นั้น ฉันชงคอกเมาฉันเต็มที่ ฉันชงคอกเมาของฉันเต็มที่อ่ะ มาดิ ฮิตหน่อย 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 เวลเท่าไหร่แล้วลูก ลูกเวลเท่าไหร่ละ เวลสิบเจ็ดแล้วครับ พัฒนาร่างแล้วนะเว้ย พัฒนาร่างแล้วนะเว้ย นี่ไงออนแคสได้แท็กสปีดสิบสองเปอร์ แปลงร่างแล้วนะครับ แปลงร่างแล้วนะครับ ไม่รู้หยิบเงินก่อน คิดอะไรไม่ออก คืออะไรไม่รู้ ช่างมันสวัสดีครับสวัสดีน้องบ่ายโมงครับสวัสดีน้องเบฟครับสวัสดีครับ เฮ้ย
Star Guardians are in it to win it.
Who's that Pokemon ไอ้เหี้ยโปเกมอนกูไปไหนหมดอ่ะ ขอลองหน่อย ขอลองเล่นหน่อย มันคืออะไรวะ อยากลองอ่ะ ขออยากลองอ่ะ
Star Guardians are in it to win it.
เวลสามสิบเมื่อไหร่นะเวลสิบห้าก็เก่งก็เก่งแล้วอ่ะ ก็เก่งแล้วนะเว้ยเอาจริงๆโอ้โหแล้วเราได้ บี ไอ เอส คอกมาวมาถูกปะเราได้ บี ไอ เอส คอกมาวอ่ะตรงเนี้ย มันคือ บี ไอ เอส คอกมาวอีก บี ไอ เอส อีกอันหนึ่งคือเปลี่ยนจากกุนซูเป็นเป็น Flicker Blade หรือว่าแค่นั้นเลย อันนี้คือนี่คือ บี ไอ เอส ละ ถูกไหมโอ้โหแล้ว Blazing Soul โอ้โหนี่มันสานฝัน คนปั้นคอกมาวจริงๆว่ะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะทูเฟสโคเรมบ o ตี้การ์ดโอเคช่างมันก่อนพูดมาแล้วหนึ่งมาแล้ว โอ้ the my Fedu thank you bro. เอ่อ Where's my passion โอเค แค่นี้เหรอมั้ง แล้วก็ซิก โอเค ไปเฮียเดี๋ยวเจอร่างเมกาเออ รอแป๊บ รอแป๊บ เวลเท่าไหร่เวลยี่สิบเอ็ดแล้วน้อง รอแป๊บ เดี๋ยวพี่กำลังจะพัฒนาร่าง ร่างสุดท้าย มาแน่แม่จ๋า มาแน่แม่จ๋า
I'll get us through this.
มาแน่แม่จ๋า รอพี่ก่อน
Stand and fight.
แต่ไม่ฮิตเลยว่ะ bro bro ทำไมไม่ฮิตเลยว่ะ bro ไซล่ากูผมไม่ได้เคเลยตัวห้าบาทสองดาว เดี๋ยวค่อยไปแคร์ตอนหลังแล้วกันนะหนูนั่นหนูแล้วนะน้อง เดี๋ยวค่อยไปแคร์แล้วกันตอนนี้เกมนี้พี่ขอพี่ขออนุญาตสนใจโปเกมอนของพี่ก่อน หนูจะทำอะไรก็ทำไปก่อน คิดมาไม่ได้สนใจเลย ทำไอ้เหี้ยทำทำอะไรได้วะ ขอขอลองอ่านหน่อยละกันอ๋อ scale attack speed เหมือนกันนี่ เอ้าเอาไอ้นี่ไอ้นี่ก็ตัวถือ Statikk Shiv เหมือนกันนี่หว่าอ๋อโอเคเชยไอ้เชี่ยผมไม่ได้ไซร่าตอนนี้เก่งกว่าเลยปะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรช่างมัน ไม่เอาผมขอผมผมอุตส่าห์มาขนาดนี้ละอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ Summon Untargetable Non-Plant Ally เดี๋ยวนะมัน buff คอกเมาเหรอ ใช่ป่ะมัน buff คอกเมาใช่ป่ะ มัน buff ทั้งทีมถูกป่ะร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ๋อ มันคือเซลหน้าม่วงที่มี summon ใช่ไหมน่ะ อ๋อ ไม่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 อ๋อ หมายถึงไอเนี่ยมันได้ เอ พี เอ พี Attack Speed ตาม Attack Speed ไม่เกี่ยวกับไอ้นั่น โอเค งั้นคอกเมาถูกแล้ว ไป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 งั้นคอกเมาถูกแล้ว แล้วแล้วไอ้นี่มันทำอะไรได้เนี่ย กัปตันน่ะ Your team tank gain permanent health โอเค โอเค ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้แค่ว่ามัน buff ทีมก็โอเค คล้ายๆสอดเจไหมมันเหมือนไฮเมอร์มากกว่าครับ เหมือนป้อมปืนไฮเมอร์มากกว่าครับ มันคือป้อมปืนไฮเมอร์เลยครับ เชี่ยมัน buff ทั้งทีม โอ้โห แล้วไซร่าก็เก่งอะดิ เชี่ยแล้วผม high roll มากอะดิ เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าไซร่ากับ โอ้โห เพราะไซร่ากับคอกเมามันมันมัน synergy กันดีมากเลย มัน buff มัน buff ให้มัน buff ให้คอกเมาอ่ะ oh my god มาดิโหดจัดโหดจัดเชียร์ buff attack speed ร้อยเปอร์เวลเวลตันยังน้อง เวลยี่สิบเจ็ดแล้วเวลยี่สิบเจ็ดแล้ว ไปยี่สิบเจ็ดแล้วไปยี่สิบเจ็ดแล้วไปยี่สิบเจ็ดแล้ว แต่เอาไปแทงแล้วกันขออนุญาตเอาไปแทงแล้วกันนะ ฉันต้องการแทงอะดิ ทีมเราขาดแทงอะดิน้องเอาไปตายก่อนแล้วกันเนาะ แบชชั่น ทำอะไรได้วะแบชชั่นตัวนี้ skill เหมือนกับเซตก่อนไหมเนี่ยอ๋อไม่ไม่ไม่โอเค ไป ชีด ดู damage ช็อตหน่อยดิแรงไหม ต้องแรงแหละ ดู damage โดยรวม โอ้ damage หมื่นนะเนี่ยสองดาว damage หมื่นนะเนี่ยสองดาว ปับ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  โอ้ my god โอ้ my god ขอร้องเน็ตอย่าหลุดกูไหวละ เน็ตอย่าหลุดโอ้ โอ้ ไม่เท่าไหร่แล้วน้องน้องจะพัฒนายังมันต้องพัฒนาแล้วแหละเธอหน้า เดี๋ยวยิบ เฮ้ยแปลงร่างได้แล้วไป ชี เชี่ยโอ้มันมีเทรดซันเดอร์เหรอนี่ว่าผมไปทำไอ้นี่ทำไมวะไม่เป็นไรช่างมัน ทำไปเลย เอ่อแบชชั่นไหม แบชชั่นดีกว่าฮาฟู after ten combat ไป เท่าไหร่แล้วไอ้ไอ้ลกกับตันนี่ทำอะไรต่อแล้วเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยแม่งมันเป็น hybrid marksman ว่ะเชี่ยไม่รู้ต้องบิวไงเลยแต่ช่างมันก่อน เฮ้ยเราเราเราคอกมาเราไปไหนอ่ะ คอกมาเราไปไหนอ่ะ ปับปับปับ ขอดู damage ช็อตหน่อย ช็อตแรงอยู่นะ ช็อตแรงอยู่นะ ชี้จะไม่แพ้ใครเลย ยังไม่แพ้ใครเลยเยี่ยนี่มันปิกาจูนี่หว่าโอ้โหไอ้เหี้ยภาพภาพปกคือแบบคิดไว้แล้วอะตอนนี้ตอนนี้ภาพปกคิดไว้ในหัวแล้วอะไอ้เหี้ยเป็นหน้าเป็นหน้าอัพใส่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 หน้าลูลูอะ ตอนนี้หน้าภาพปกคิดไว้แล้วหน้าอัพใส่ภาพลูลูแล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่เป็นปิกาจูโอ้โหมันไม่มันใช่เลยอะ มันใช่เลยอะ มันใช่เลยอะ โอ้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  มันใช่แล้วอะ คิดได้ยัง มาดิมาแล้วเวลสามสิบยังเวลสามเอ็ดแล้วด้วยมาดิเวลร้อยไปเลยน้องเวลร้อยไปเลยเอาเวลร้อยไปเลย ไปเลยปิกาจูฉันเลือกนาย ไปเลยปิกาจูฉันเลือกนาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช็อตช็อตดู damage หน่อยแปดพันนะครับแปดพันครับดูช็อตดิช็อตทีละเท่าไหร่ โอ้ my god ปิกาจู เฮียโคตรโหดปิกาจู แบม มีฮิวไหมตัวนี้อุ้ยฮิว สิบเปอร์เซ็นต์ heal from all source โอ้โห ไปเลยละกันนะ ไปเลยละกัน ไอ้เหี้ยเกมที่ผมจะแพ้ยังไงวะ ปิกาจูผมเป็นปิกาจูที่เก่งที่สุดแล้วอะปิกาจูเลเวลร้อยอะตอนเนี้ยเหี้ยแล้วใครจะไหวกับผมอะตอนเนี้ย ไม่มีแล้วอะไม่มีใครไหวกับผมแล้วนะอย่างเงี้ย โชจินดิโดไมไฟดูเล fucking go อะไรคือ The Crew สองอะอ๋อไอ้เชี่ยสองนี้มัน The Crew นะไม่น่าเล่นอะไรดีครับ ไม่น่าเล่นอะไรดีครับ Protector เหรอ Who is Protector on my board? This guy? โอเค ไม่เป็นไรเล่น Random Legend ทั้งตัวก็ได้ ชีต เชี่ยแล้วแบบ augment แบบโคตรทรงอ่ะ โคตรทรงอ่ะ เอ พี ตีเร็ว ตัวนี้ เอ พี ตีเร็วได้อันนี้มาได้ได้ เอ พี ตีเร็วเหมือนกัน โอ้โห ทุกอย่างมันทุกอย่างมันแบบส่งทุกอย่างอ่ะ เพลงโปเกมอนต้องมา เชี่ย อู้ย อะไรน้อง น้องไม่ตายแล้วหรอหรืออะไร แปลงร่างแล้วหรอหรืออะไร เมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ ไม่รู้ ดูแค่ว่า จี จี แล้วอะไรนี่ถึงไหนยัง โลแคปทำไมมีแค่สองอันเองอ่ะ อ๋อ มันเปลี่ยน อ๋อ มันไม่ใช่สองอัน มันเปลี่ยนการ์ด โอเค ผมหลอน ผมหลอน ผมเพิ่งเห็น มาเด้ มาเด้ แล้วนี่ buff ทีมใช่ไหมอุ้ยไซร่าโคตรโกงเลยดิ ไซร่ามันคือโซน่าม่วงอ่ะ โอเค เข้าใจละ โอ้ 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 โอ้โห ช็อตไปเลยจ้า ใครจะไหวกับพี่ไม่ไหวแล้วครับ bro ไพ่แดงไหนไพ่แดงคืออะไร Your team มาแมคแคสเตอร์เกนมัน permanent ด้วยนี่หว่า มัน permanent ด้วยนี่หว่า ไอเชี่ย ที เอฟ ไอ ที เอฟ มัน permanent ด้วยเหรอนี่ สุ่ม buff ใหม่เออใช่ครับสุ่ม buff ใหม่ครับมันคือสุ่ม buff ใหม่ผมหลอนเอง เฮีย แล้วต้นไม้ผมวางหน้าได้ไหมได้เลย ได้เลยวางหน้าไปวางหน้าไปวางหน้าไปสโตอัพ <laughs> ได้ เอ พี ตามเลเวลด้วยอ่าเนี่ยได้ เอ พี สามสิบเจ็ด เช่ เอ พี ผมบวกมาร้อยหกร้อยสามเจ็ดแล้วตอนนี้ My God ช็อตทีละเท่าไหร่ดูไม่ค่อยออก แต่รู้แค่ว่า รู้แค่ว่าช็อตช็อตไม่ได้แรงขนาดหรอก แต่ตีตีของคอกเมาแรงมากเลย auto ของคอกเมาโคตรแรงเลย ดูแค่นั้นอะ แม่ง auto หายหมดอะตอนนี้ที่ร้อยเจ็ดอะที่ร้อยเจ็ดอะปิกาจูไอ้เหี้ยกินโปรตีนมัน ไอ วี อี วี Max หมดอะตอนเนี้ย บอกให้ ไอ วี อี วี Max หมดอะขออนุญาตหยิบอันนี้ได้ไหม อยากหยิบบรอมอยากลองเล่นบรอมทำไม่ได้บรอมทำไม่ได้ ขออนุญาต อุ้ย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะสองคุณซูไปเลยอะ สองคุณซูไปเลยอะ สองคุณซูไปเลยอะ ไอ้อะไรนี่คืออะไรวะ Juggernaut Sniper เกม bonus damage ขออนุญาตสองคุณซูสิ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหโอ้โห โอ้โห attack speed แป๊บเดียวเต็มครับ แป๊บเดียวเต็มครับ โอ้ ชื่อ damage นี่คือ damage นี่คือ damage นี่ไม่ได้กุนซูกุนซูชีฟ damage หมื่นเจ็ด bro shit ไม่รู้กันไอ้มวยปั้มทำไม่ได้ แต่ว่าขออนุญาตเล่นไปก่อน นี่ทำอะไรได้ อุ้ย อุ้ย อะไรอะอะไรทำไมมันดูมีอะไรเยอะจังวะ อ่ะ อ่ะ ไปลูก ไม่รู้อะรู้แค่ว่า ปิกาจู ไฟฟ้าแสนโวลต์ มาดิช็อตช็อตเข้าไปช็อตเข้าไป ช็อตเข้าไป โอ้ โอ้ มาว่ะ มาว่ะปิกาจู damage หมื่นเก้าไอ้ชื่อ damage หมื่นเก้า เก่งมากปิกาจู shit ชี้ยโคตรโหด โหดจัด